สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคย ก็วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับก็สวัสดีวันพระด้วยนะครับผม นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องนะครับเป็นปลัดขิกนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วนะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ เป็นปลัดขิกหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วนะครับนะนี่นะครับ ชิ้นนี้เป็นข้างหยักนะคุณนี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาชมมารับมาชมมาส่องกันนะครับเนาะ นะครับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับพระเครื่องหรือเครื่องรางของหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ เป็นพระนะครับพระท่านดีน่าใช้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่าของท่านดีมีประสบการณ์นะครับ เวลาใช้เนี่ยผมรู้สึกถึงความเมตตานะครับแล้วก็ความแบบ เหมือนยังไงเดียเหมือนเจริญรุ่งเรืองครับเนาะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ พระหลวงพ่อกวยท่าน ผมว่าท่าน เป็นเกจิถ้าคนเล่นพระนะครับเป็นเกจิยุคหลังที่น่าใช้มากๆอีก เกจิหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็นะครับ เสียง แตกๆเสียงอันนี้ต้องขออภัยนะครับพอดีเหมือนจะ แบบติดไข้มาจากเด็กๆนะครับผมนะ ก็เจ็บๆคอหน่อยนะครับ เสียงก็เลยแปลกๆนะครับผมนะ ก็นะครับ ก่อนที่เราไปดูแนวทางการเล่นหากันก่อนนะครับเนาะ ปลัดขิกนะครับเนี่ยชิ้นนี้เป็นข้างหยักนะพอดีนะครับเป็นข้างหยักนะครับขอหลวงพ่อกวยท่านเนื้อตะกั่วท่านก็จะมี ประมาณแบบ เอาคร่าวๆนะครับแล้วก็3แบบนะครับเนาะนะครับ เป็นหัวโตนะครับหัวโตหัวแหลมแล้วก็ข้างหยักนะพอดีนะครับ ก็ดูนะครับก็มีนะครับ ก็เล่นหาทั่วไปนะครับเห็นไหมครับ นี่อันนี้ผมก็เคยเอามาลงนะครับนะครับแต่นะครับปลัดขิกอย่างนี้ผมเพิ่งเอาได้มาลงนะครับนะเนี่ยครับหัวโตข้างหยักเนี่ยนะครับ นะครับก็ดูในหนังสือเลยนะพอดีนะครับ นี่นะครับจะได้ไอ้นี่กันนะครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับหัวโตนะครับ หัวโตนะครับหัวแหลมนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับข้างหยักนะปลัดขิกคอหยักเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับก็ดูนะพี่นะ ก็ดูนะครับนี่นะ ปลัดขิกคอหยักนะครับที่อยากจะให้ไปด้วยพี่ดูนะครับก็คือนะครับเนาะยันนะครับ ยันแล้วก็มีรอยประกบเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็หลักใหญ่ใจความก็คือตรงตูดเห็นไหมครับตรงตูดจะยุบนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติความเก่าเห็นไหมครับจะมีไขเหลืองๆนวลๆนะครับผมนะ นี่นะ ดูนะนี่นะเห็นไหมครับยันนะครับข้างนี้นะครับดูนะครับ ยันข้างนี้เห็นไหมครับ อีกข้างหนึ่ง อันนี้ด้านบนนะเห็นไหมครับ นี่นะครับยันนะครับ ยันลักษณะอย่างนี้ยันซ้ายขวาก็คือพิมพ์นั่นเองนะครับถ้าเป็นผ้านะครับ ข้างนี้นะครับด้านบนนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็มีรอยประกบนะครับเห็นไหมครับเพราะการสร้างจากรอยประกบนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ ประกบเสร็จแล้วก็นะครับ ดูตรงตูดนะครับเนาะ ตรงตูดนะครับจะเป็นแอ่งนะนี่นะ น่าจะเกิดจากการสร้างเนื้อจะยุบตัวเล็กน้อยนะครับเนาะนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเป็นแอ่งแล้วก็นะครับดูนะครับดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติในแอ่งนี่แหละ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นเหลืองๆขาวๆนวลๆนะครับเห็นไหมครับดูนะครับ นี่เห็นไหมครับธรรมชาติความเก่านะครับ นี่เห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับ เพราะหลวงพ่อกวยนะครับก็ถือโอ้โหมีอายุ <laughs> มีนะท่านมรณภาพปี22นะครับเนาะ นะครับปีตุนต้องขออภัยนะประมาณนั้นนะปี2กว่านะน่าจะปี22นะครับเนาะ ก็ เห็นไหมครับ พระประมาณ 50-60 ปีนะครับพระท่านนะครับสร้างมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี2500นะครับ ดูนะครับ ดูความเก่านะครับ ถ้านะครับคนเล่นพระนะครับปี22ก็ตีว่ายุคกลางนะครับหรือว่ายุคหลังนั่นเอง นะครับผมนะของพระท่านนะครับแล้วผมจะบอกให้นะครับผม คนที่กดติดตามผมมาตลอดนะครับจะรู้ว่า ผมชอบพระเก่านะครับ ผมชอบพระเก่านะครับเนาะผมชอบพระเก่าเพราะผมหลงไหลความเก่าแล้วกันนะครับผมก็เลยชอบพระเก่าผมชอบดูธรรมชาติความเก่า นะครับชอบดูธรรมชาติพระนะครับผมชอบพระเก่านะครับแต่ผมจะบอกให้นะครับ พระหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกจิยุคหลังนะครับ ยุคหลังนะพี่นะ รูปเดียวนะครับที่ผมใช้ขึ้นคอ นะเป็นพี่นะ คือถ้ามียุคใกล้ๆกับหลวงพ่อกวยก็คือหลวงพ่อจงเนี่ยนะครับหลวงพ่อจงท่านมรณภาพ หลังนะครับพี่แต่ท่านเป็นเกจิยุคอินโดจีนนะครับเนาะผมก็เลยไม่ได้ไอ้นี่นะครับแต่หลวงพ่อจงอ่ะนะครับก็มีนะครับ แต่หลวงพ่อจงท่านอยู่ยุคอินโดจีนนะครับท่านปลุกเสกตั้งแต่ชินราชอินโดจีนจากจงคงอีนะครับเนาะแต่ยุคหลังที่252กว่าแล้วกันนะครับที่ตีว่าท่านมรณภาพปี252กว่าเนี่ยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับเป็นเกจิยุคหลังที่ผมใช้ขึ้นคออยู่องค์เดียวนะครับเนาะ เพราะผมเวลาไปไหนมาไหนนะครับผมจะมีพวงพระอยู่ ที่ใช้ประจำนะครับจะมีอยู่2พวงนะครับเนาะ ก็คือเป็นพวง เลี่ยมทองแล้วกันนะครับเป็นพวงทองแล้วก็เป็นพวงเชือก นะครับที่จะใช้อยู่2ชุดนะครับเนาะ แล้วพวงทองที่ใช้อยู่ก็จะมีนะครับเนาะก็มีหลวงพ่อโอภาสีนะครับเนาะหลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเนียมนะครับเนาะ หลวงพ่อปานคลองด่านนะครับพ่อเดิมแล้วก็ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับปู่สุขนะครับปู่ยิ้มแล้วก็หลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็น สร้อยทองนะครับที่ผมใช้แล้วก็คือออกไปแล้วผมจะไม่ถอดเลยนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับเวลาไปเที่ยวไหนแบบต้องไปนานๆนะครับผมไม่ถอดนะครับแล้วก็อีกพวงหนึ่งก็คือนะครับ อีกพวงหนึ่งก็คือจะเป็นเชือกนะครับอันนี้จะเป็นคือไม่ใช่ว่าอันไหนดีกว่ากันนะพี่นะแต่ ชุดนี้จะเป็นเหมือนเป็นพวกเนื้อผงเนื้อว่านนะพี่นะครับแล้วใส่ลงน้ำอ่ะ บางทีไปเล่นน้ำไปอะไรผมก็ไม่ถอดนะครับที่ไปงมหอยอะไรนะครับ ที่ไปงมหอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ได้ถอดนะครับมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นพวกผง พวกว่านอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อทวด97พระสมเด็จอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าชุดแรกดีกว่าชุด2ไม่ใช่นะครับแต่ จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องลงน้ำสมบุกสมบันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะชุดแรกนะครับจะเป็นเนื้อโลหะหมดเลย นะครับที่ใส่แล้วไม่ถอดนะครับเนาะที่บอกไปนะครับก็ชุด2จะมีนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ ปู่ทวดนะครับเนาะ พระสมเด็จนะครับนะปู่ทวดปู่ทองราชโยธาพ่อจงอย่างนี้นะครับนะพ่ออีปู่บุญพ่อทาอย่างนี้นะครับ พ่อพิงลูกอมนะครับพ่อคงลูกอมนะครับเนาะ แล้วก็หลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อปานอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยชุดนี้จะมีพระสมเด็จหลังศิวลีของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับเนาะ เป็นพระเกจิที่ผม ศรัทธานะครับเพราะผม เหมือนผมมีประสบการณ์นะครับเป็นพระเกจิที่ถือว่ายุคหลังเพียงองค์เดียวนะครับที่ ผมใช้ติดตัวแบบ ชุดที่แบบ มันจะเหมือนแบบถ้าคนเล่นพระนะครับจะมีชุดติดตัวตลอดนะครับแต่ไอชุดรองๆที่แบบ คนเล่นพระมันก็จะมีหลายพวงนั่นแหละนะครับนะมีเป็นสิบสิบพวงนะครับแล้วก็สลับกันใช้นะครับแต่ที่แบบใช้แบบเวลาเดินทางไปนอนค้างข้างแรมที่แบบต่างที่ต่างถิ่นหรือไม่ต้องไปแบบ ต้องไปกับสิ่งต้องไปแบบไปติดต่องานที่มันแบบ มันมีความสำคัญนะครับนะก็จะมี2ชุดนี้แหละนะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับท่านก็อยู่ในพวงที่ผมติดตัวตลอดนะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่านะครับเนาะคืออยากเล่าให้ฟังก็คือนะครับ ของท่านดี นะครับของท่านดีมีประสบการณ์นะครับผมนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระเกจิที่น่าใช้มากๆอีกรูปหนึ่งนะครับผม นะครับ เพราะผมนะครับผมใช้พระนะครับผมพูดตรงๆนะครับผมใช้พระนะครับ เหมือนผมจะดูเวลาผมใช้แล้วผมจะสังเกตนะครับว่าชีวิตผมเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับ บางคนว่าเฮ้ยยุคหลังมันมีหลวงพ่ออื่นที่แพงกว่านี้นี่นะครับปิดตาท่านแพงกว่านี้นี่นะครับผมก็มีนะครับพระพวกนั้นแต่พระเกจิของพวกนั้นอ่ะแต่บางทีผมใช้แล้วมัน มันไม่เห็นนะครับบางทีมันเหมือนแบบ คนเรามันเหมือนมันถูกโฉลกอะ <laughs> คุณพี่คือเข้าใจไหม นะครับมันถูกโฉลกเราใช้กับหลวงพ่อนี้เราศรัทธาท่านแล้วเหมือนท่านเมตตาเราอะนะครับบางทีหลวงพ่ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถูกไหมครับ นะมันก็เป็นของถูกโฉลกนะครับนะมันเป็นอะไรที่ มันไม่ได้ราคานี่นะ บางทีแพงมากไม่ถูกโฉลกมันก็ใช่ว่าใช่ไหมครับมันก็ใช่ว่านะครับ มันก็เป็นอะไรที่มัน พูดลำบากนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะพี่นะครับเนาะว่า ของท่านดีนะครับนะของท่านดีน่าใช้นะครับเนาะแล้วก็ ผมพูดว่าหลวงพ่อกวยพระหลวงพ่อกวยดีน่าใช้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย มึงดีน่าใช้มึงต้องมาเช่าไข่เก่งไม่ใช่นะพี่นะเช่าที่ไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้แท้ ขอให้แท้ แล้วก็ทันนะครับต่างวัดก็ได้ วัดอื่นก็ได้ นะครับต่างวัดที่ท่านไปช่วยเสกช่วยสร้างช่วยเสกก็ได้เหมือนกันนะครับใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็มาลงกล้องนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับเนาะ ตะกั่วผสมประหลอดนะครับนี่นะครับพี่ นี่นะ ก็พระ50-60 ปีไม่ดูนะครับคราบไขความเก่าตะกันความเก่าเนี่ยมันต้องมีนะพี่นะ ไม่ใช่เนียนกริบตามผิวมันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่นะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับผม คราบรอยประกบนะครับพอสร้างการจากการประกบนะครับ นี่นะครับตามซอกไม่สัมผัสก็ยังมีคราบประหลอดเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหัวหยักหรือข้างหยักนะนี่นะเป็น ของท่านนะครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นบุ๋มๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นวิธีการสร้างนะครับดูจากอย่างนี้นะพี่นะครับอ่ะ ถ้าเราดูนะครับเราดูจากชิ้นงานนะพี่นะ การสร้างอย่างนี้เราเดาไม่ยากแล้วนะครับมีประกบถูกไหมนะครับ มีพิมพ์สองพิมพ์บึ้มนะประกบเข้าไปแล้วก็เขาน่าจะเททางเนี้ยนะครับ อารมณ์เหมือนหลวงพ่อเงินพิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เห็นไหมครับ เขาบุ๋มเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนมีรอยเดือดเห็นไหมครับ ดูเห็นไหมครับ เนี่ย นี่เขาถึงเป็นจุดสังเกตที่ว่าบุ๋มนะพี่นะ แต่บางที่ไม่บุ๋มเป็นรอยตะไบเก็บงานเรียบเลยก็มีนะครับเนาะเพราะ น่าจะเททางนี้นั่นเองนะพี่เห็นไหมครับ เราดูจากชิ้นงานเราวิเคราะห์ได้นะครับความเก่าถึงยุคนะครับวิธีการสร้างนะครับเนาะ นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันหล่อโบราณนะเว้ยมัน เนี่ยนะเว้ยติ่งมันแท้เว้ยนูนตรงนี้มันแท้มัน <laughs> ถูกไหมครับนะอันนี้เรา ผมอยากให้พี่ๆนะครับเนาะมีสตินะครับเนาะมีสติจะเชื่ออะไรก็มีสตินะครับเนาะเหมือนง่ายๆก็เหมือน ผมไม่ได้พาดพิงนะครับเนาะ เหมือนนักการเมืองแล้วกันนะครับเนาะมาจะให้นั่นให้นี่ให้นู่นให้นี่นะครับเรา คนทำได้ไม่ทำได้ถูกไหมครับ เรา รู้นี่นะครับบางคนก็วนไปวนมามันก็แต่หน้าเดิมๆนั่นแหละนะพี่บางคนมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เห็นไหมครับวิธีการสร้างนะครับเนาะตะกั่วผสมปลอดเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นมันๆนะพี่นะนะครับตะกั่วเก่านะครับ ท่านก็สร้างจากครูบาอาจารย์ยุคเก่าสอนกันมาเห็นไหมครับตะกั่วผสมปลอดเห็นไหมครับนะ นี่นะครับผม นี่นะ นะครับ พระแท้ของแท้นะพี่นะดูนะครับดูแล้วก็ ให้มันชินตานะพี่นะให้มันชินตานะครับบางคนก็นะครับ มันจะได้เวลาชินตาเสร็จแล้วไงต่อชินตาเสร็จแล้วเวลาพี่ไปเจอของแท้นะครับเนาะที่มันมีธรรมชาติของแท้นะครับแล้วเราก็ดูนะครับเราก็จะศึกษาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับบางทีบางคนก็ยังแบบแยกไม่เป็นนะครับแล้วก็ตากลับนะครับตากลับก็ดูตากลับก็คือ โอเคเป็นแท้นั่นเอง นะเป็นพี่เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเนาะธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างมันมีของเขานะครับสูตรตะกั่วเก่าเห็นไหมครับ ตะกั่วผสมปลอดนะครับเนาะตะกั่วเก่ามันจะมีเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆก็คราบตะกั่นอย่างเงี้ยนะครับส่องตามแสงมันจะไม่แบบ เนียนกริบแบบพระใหม่เห็นไหมครับ นะครับ ธรรมชาติตะกั่วนะครับธรรมชาติโลหะผสมนะครับแล้วก็ธรรมชาติผงธรรมชาติว่านธรรมชาติรักธรรมชาติเชือก นะครับ มันมีธรรมชาติของเขาพี่นะเหมือนเรานะครับ เราเกิดใช่ไหมครับมันก็เป็นวัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายถูกไหมครับเกิดแก่แก่เป็นไงว่าแก่หนังเหี่ยวหัวงอก ถูกไหมครับ นะครับมันเป็นธรรมชาติเขานะครับผมให้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยนะครับ มันมีวัฏฏะสงสารของมันนะครับมันไม่มีสิ่งใดอยู่ยั้งยืนยงไม่มีนะครับสังเกตดีๆขนาดหินที่ว่าแก่งนะครับถูกไหมครับ หินที่ว่าแก่งเพชร มันมายังไงเพชรมันก็มาจาก ดินก็มีก็มันคือมันก็มาจากธาตุสี่นะครับดินนานๆเข้ามันก็แก่งเกิดจากการความร้อนลาวาไหลผ่าน มันเป็นอะไรอย่างนี้พี่แล้วมันก็วนไปวนมาถูกไหมครับมันก็วนไปวนมามันเป็นแบบอย่างนี้แหละนี่นะครับ มันเป็นวัฏฏะของเขานะพี่นะมันมีธรรมชาติของมันนะครับแล้วคุณอยู่ในโลกเนี้ยสิ่งทุกอย่างคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยมันมีวัฏฏะ มันมีวัฏฏะความเก่าของมัน แล้วคุณดูของเก่าแล้วคุณไม่ใช้สิ่งนี้ดูนะครับแล้วคุณไปดู ติ่งดูขีดดูนั่นดูนี่ มันใช่ไหมอ่ะไม่มีแบบเนาะนะครับบางคนก็ว่าเฮ้ย เก๊เก่า100 ปีเก๊100 ปีนะครับ เก๊100 ปีบางคนแบบเก๊100 ปีพระสร้างปี248กว่าเงี้ยเก๊เก่าเก๊เก่า100 ปี100 ปีมันก็เก่ากว่ารุ่นแรกอีกดิ ถูกไหมครับ นะครับมันมีเก๊ก่อนของแท้ด้วย ถูกไหมครับถ้าคุณอธิบายความเก่าไม่ได้นะครับคุณก็เก๊เก่า100 ปีเก๊เก่า100 ปีแต่พระสร้าง248กว่าเงี้ยพวกเหรียญยอดนิยมอะไรสมมุตินะครับ หรือไม่ก็ รูปหล่อบางหลวงพ่อนะครับ248กว่าเงี้ยก็เวลาเขาเอามาก็ เถียงไม่ออกเพราะความเก่าก็อย่างที่บอกมันมีธรรมชาติความเก่านะครับว่า นะครับ ก็มาแบบหักมุมเก๊มีเก่ามา100 ปีแล้วเก๊อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นะครับก็เหมือนที่ผมทำคลิปไอ้สมเด็จยายขำนะนะครับไอ้ที่ว่านะครับยายขำสร้างตั้งแต่หลวงพ่อสมเด็จโตยังอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วคุณไปดูประวัติยายขำนะครับ ยายขำนะครับ มาถวายเพลสมเด็จโตนะครับแล้วก็ระหว่างถวายเพลนะครับมานั่งช่วยพระเณรปั๊มพระนะครับ ปั๊มพระนะครับตั้งแต่ยายขำ อุ้ยเป็น10 ปีมั้งพี่นะครับแล้วก็สมเด็จโต มรณภาพไปยายขำก็มีบล็อกแม่พิมพ์ของสมเด็จโตแล้วก็มีมวลสารที่สมเด็จโตทิ้งไว้นะครับและช่วงนั้นก็มีโรคห่านะครับเนาะ ยายขำก็อาจจะหวังดีนะอาจจะมีจริงที่ว่าสร้างต่อเพื่อแจกให้ประชาชนไปป้องกันโรคห่าผสมน้ำกินนะครับแต่มันไม่น่ามีราคานะครับ แล้วตอนนี้หลักใหญ่ใจความว่าคุณไปโยนให้ยายขำพิมพ์ยายขำเก๊เก๊เก่าเป็นร้อยๆปีนะครับ ผมอยากจะถามหน่อยว่าองค์ที่คุณขายเป็น10-20 ล้านนะกับสมเด็จยายขำคุณแยกยังไงอะครับ คุณแยกยังไงสมเด็จยายขำสร้างตอนที่สมเด็จโตยังอยู่และปลุกเสกกับสมเด็จยายโตกับยายขำสร้างยุคหลังสมเด็จโตมรณภาพ นะครับพระอายุห่างกัน10 ปีมันดูไม่ออกไม่มี มันดูไม่ออกเลยนะครับแล้วคุณดูยังไงอะครับนะครับบล็อกแม่พิมพ์ บล็อกแม่พิมพ์ก็ยังใช้ของบล็อกคือบล็อกแม่พิมพ์ก็ใช้ของสมเด็จโตถูกไหมครับเนื้อหาก็สมเด็จโตทิ้งไว้ให้นะครับและสูตรการผสมพระก็ทำให้ท่านมาเป็น10 ปี นะครับคุณแยกยังไงอะครับว่าอันนี้เก๊อันนี้ขาย10 ล้านได้นะ คุณดูยังไงอะครับ บางทีนิยายอะไรพวกนี้มันมาพร้อมกับคำย้อนแย้งต่างๆนะครับถ้ามันไม่มี มันมีปัญญาที่จะฉุกคิดนะครับเนาะนะครับถ้าเขาตอบได้มันก็คือนะครับ นะ มันก็คืออะไรที่ มันก็คืออะไรที่มันก็เป็นความรู้นะครับเนาะนะครับนะครับถ้าผมไม่ว่านะครับวันนี้มันเหมือนแบบ เหมือนอยากขายแพงๆอย่างนี้และไปด้อยค่าอย่างนี้นะครับ คือบางทีมีคนเอามาให้ แต่ไม่รู้จะพูดยังไงไงอ๋อยายขำยายขำแต่ นี่แท้สมเด็จโตนะครับแล้วนะครับไอ้เนี่ยผมสงสัยก็คือแยกยังไงอะครับ แยกกันยังไงอะครับนะบล็อกเดียวกันมวลสารเดียวกันวิธีทำก็ทำมาให้10 ปี แล้วทำในยุคเดียวกันด้วยนะครับ นี่นะครับเนาะเป็นสิ่งที่ นะครับ คือฉุกคิดนะครับเนาะก็ บอกกันแค่นี้แล้วกันนะครับนะว่า จะทำอะไรนะครับมันอยู่ที่สตินะพี่นะสตินะครับเนาะ นะครับ ทุกวันนี้มันโลกโซเชียลนะครับคนมันหากินกันแปลกๆนะพี่นะทุกวันนี้นะครับแล้วมันก็ เกิดการแบบบางทีคนทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนดีท้อแท้นะครับไอ้คน ทำไม่ดีทำไมรวยว่าทำไมมีตังค์ว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเอ้ยกู ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เกิดความท้อแท้แล้วก็เกิดความแบบ เอาอย่างบ้างอย่างนี้นะครับ อวดเงินอวดทองแต่ไม่ได้ดูว่า สิ่งที่ได้เงินได้ทองมานะครับมันผิด มันโกหกหลอกลวงผิดศีลธรรมผิดศีลผิดคุณธรรมผิดศีลผิดอะไรเงี้ยนะครับมัน บางคนเขาก็เลี้ยวไปทางนั้นนะครับผมนะ ก็โอเคนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ นะครับก็ฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ถ้าพอมีความรู้พอมีมุมมองนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ